<coughs> ก็ว่าอยู่แกะยังไงนะฮะแกะยากมากงงเลยทีแรก อ่ะเอาไปเอามาอย่างงี้สวิตช์เนี่ย งัดมันขึ้นมา ครับงัดมันขึ้นมานะ งัดขึ้นมาตรงๆนะครับ โอ้ยออกยากทีละประเดี๋ยว งัดขึ้นมาอย่างงี้ งัดขึ้นมา
เป็นสัญลักษณ์
โอเคมันเป็นเงือกเป็นเงี้ยอย่างงี้
หลังคา
เห็นไหมนี่นะนี่ก็เป็นสลักอย่างงี้มันแปะกาวไว้นะครับนิดนึงนะแต่ว่าพอแงะได้อยู่โอเค จากนั้นก็ลูดออกมานะครับหาวิธีออกเองนะครับผมผมบอกแค่นี้แหละ สำหรับ นี่ไดเป่าผมไฮโซ นะครับชอบกันจังเลย
จำดี
เสริมนิดนึงต่อแม่เหล็กออกก่อนนะครับแม่เหล็กตัวนี้นะ นี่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 แงะออกแงะออกด้วยนะครับเพราะว่ามันติดนะครับผมอย่างนี้เลย นี่แม่เหล็กนี่โอเค ก็ดึงออกมา นี่เห็นไหม ดึงออกมาซ่อมได้แล้วนะครับ ออกมาได้เลยโอเคไปละ